โอกาสเปิดแล้วให้กับธุรกิจของท่าน ไม่ว่าจะเป็นสายขนส่ง สายฟู้ดทรัคและการเกษตร รวมไปถึงสายแคมป์กับเจ้าไฮลักซ์แชมป์กระบะน้องใหม่ของเรา เปิดให้แล้วกับทุกโอกาส สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเซลนุ วันนี้ผมจะมาเสนอจุดเด่นของกระบะน้องใหม่ของเราไฮลักซ์แชมป์ที่เป็นกระบะพื้นเรียบเปิดได้ สาม ทาง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน มีทั้งแบบกระบะพื้นเรียบ และเป็นแบบหัวชาร์จซีที่เหมาะสำหรับการนำไปดัดแปลงให้เหมาะสมกับธุรกิจของท่านสำหรับรุ่นที่ผมจะพามาดูวันนี้นะครับ ก็จะเป็นไฮลักซ์แชมป์เกียร์ออโต้ช่วงฐานล้อยาวนะครับ ที่ออกแบบให้ความรู้สึกทรงพลังดุดันและแข็งแกร่ง และด้านหน้านะครับเราออกแบบมาให้เป็นแบบ สาม ชิ้นนะครับ สามารถดัดแปลงแยกดัดแปลงได้นะครับ หรือลูกค้าท่านไหนที่จะนำไปตกแต่งก็ไม่ต้องแกะทั้งชิ้นนะครับ สามารถแกะชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่ไปตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ในเกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาท ครับ แล้วผมจะพามาดูในตัวนี้นะฮะ จะล้อนะครับ ล้อจะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ สามารถรับน้ำหนักการบรรทุกได้อย่างดีนะครับ มาดูกันที่ภายในนะครับ ภายในให้ความรู้สึกนั่งแบบโล่งสบายนะครับ ทัศนวิสัยด้านหน้ามองได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับ มาพร้อมแอร์นะครับ สามารถปรับความเย็นได้นะครับ ภายในนะครับเบาะเป็นเบาะหนังสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็แยกชิ้นกันนะครับ มีกล่องเก็บของให้ตรงกลางนะครับคอนโซลกล่องเก็บของแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้นะครับ สามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับ ฮะแล้วก็กระจกนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ เป็นกระจกแบบไฟฟ้านะครับ สามารถปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าไม่ต้องเอามือมาหมุนนะฮะ มาถึงไฮไลท์ของเรานะครับ กระบะพื้นเรียบสามารถเปิดได้ สาม ทางนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ
ความยาวของท้ายกระบะคันนี้นะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตร สามารถบรรทุกตะกร้าได้ถึง สิบหก ใบ
ด้านข้างสามารถเปิดได้เพื่อขนของขึ้น เหมาะสำหรับการบรรทุก ด้านท้ายก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน ตัวนี้นะครับเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับ เหมาะสำหรับการดัดแปลง ไม่ว่าจะเป็นสายฟู้ดทรัคสายขนส่ง แล้วก็ธุรกิจการเกษตรนะครับ หรือท่านไหนที่ชอบสายแคมปิ้งนะครับ ก็สามารถทำไปดัดแปลงเป็นรถบ้านได้เลยครับ
และที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับวงเลี้ยวแคบสุดเพียง สี่จุดเก้า เมตร
เห็นอย่างนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ Hilux Champ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบ เอ บี ดี แล้วก็ถุงลมนิรภัย สอง ตำแหน่งนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะมาชมตัวจริง หรือทดลองขับนะครับ สามารถรับชมได้ทั้งสองสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาปัวนะครับ แล้วก็สาขาในเมืองสำนักงานใหญ่นะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะฮะ หรือว่าจะติดต่อทางผมก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สอง กับเซลนุจัดให้ครับผม